สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Technology Talk แห่งนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินจะมาแนะนำฟังก์ชันการใช้งานฟังก์ชันหนึ่งของซอฟต์แวร์ DriveWindow นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่สำคัญในการแก้ปัญหาของ ABB drive ในรุ่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ซี เอส แปดร้อย เอ ซี เอส แปดร้อยแปดสิบ นะครับ หรือว่า ABB drive รุ่นอื่นๆนะครับ สำหรับเหตุผลที่อยากจะมาแนะนำการใช้งานฟังก์ชันนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าในหลายๆกรณีที่ drive หรืออินเวอร์เตอร์เกิดปัญหา ส่วนหนึ่งก็จะเกิดจากพารามิเตอร์ที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับ แตกต่างไปจากพารามิเตอร์ที่เซตไว้หลังจากการทำ commissioning นะครับ สำหรับพารามิเตอร์ที่เปลี่ยนไปนั้นก็มีหลายประเด็นด้วยกันนะครับ โดยบ้างก็ลองกดเล่นดูนะครับ แล้วก็ส่งผลทำให้พารามิเตอร์เปลี่ยนไป หรือบ้างก็เกิดจากการรู้เท่าไม่ถึงการ โดยไม่รู้ว่าพารามิเตอร์แต่ละตัวมีผลกับ drive หรืออินเวอร์เตอร์แบบไหนอย่างไรนะครับ และเมื่อลองเปลี่ยนค่าดู ซึ่งก็อาจทำให้อินเวอร์เตอร์ทำงานผิดพลาดได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นค่า P controller นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นค่าที่สำคัญนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาแอดมินเคยเจอปัญหานะครับ บางคนลองเปลี่ยนเล่นดู โดยไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงนะครับ ซึ่งช่วงแรกๆนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนได้ก็ไม่ส่งผล อะไรให้เห็นที่ชัดเจนนะครับ แต่หลังจากที่เดินเครื่องไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็เกิดปัญหาทำให้เกิดไดทริปบ่อยๆ โดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับ บางท่านก็สามารถ วิเคราะห์ได้จาก fault code นะครับ แต่บางท่านก็ไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้นะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหานะครับ สำหรับฟังก์ชันที่แอดมินจะพูดถึงนี้นะครับ ก็คือฟังก์ชันนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ compare นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ใช้สำหรับเปรียบเทียบค่าพารามิเตอร์นะครับ เปรียบเทียบพารามิเตอร์ปัจจุบันในตัว drive กับพารามิเตอร์ที่ backup ไว้นะครับ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินจะลองเปลี่ยนค่าพารามิเตอร์ที่แอดมินเจอบ่อยๆนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาอยู่บ่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับก็คือ speed limit นะครับ ซึ่งตัวนี้เซตไว้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งตัวนี้เซตไว้ในกรณีกลับทางหมุนนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง รอบนะครับ แอดมินจะลองเซตให้เป็น สิบเอ็ด นะครับ ส่วน forward direction นะครับ ตัวนี้ก็เซตไว้เท่ากัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ แอดมินลองเซตเป็น สิบเอ็ด นะครับ ส่วนกระแสนะครับ maximum current ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ตัวนี้เซตไว้ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ แอดมินลองเปลี่ยนนะครับ ให้เหลือ เจ็ดสิบสอง นะครับ แล้วก็แอดมินจะลองมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับพารามิเตอร์กรุ๊ปที่ เก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นพารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับตัวมอเตอร์นะครับสำหรับมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ใช้งานที่พิกัดแรงดัน เจ็ดร้อย ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แอดมินลองเซตให้เป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ตัวนี้นะครับกระแสพิกัดนะครับ สามร้อยหกสิบหก นะครับ แอดมินลองเซตให้เป็น สองร้อยหกสิบหก นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ nominal speed นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ แอดมินลองเซตให้เหลือ หนึ่งพันห้าสิบห้า นะครับ ส่วนแรงดันตรงนี้นะครับอ่าโทษ power ตรงนี้นะครับ สี่ร้อย แรงม้านะครับ แอดมินลองเซตให้เหลือ สามร้อย แรงม้านะครับ ส่วนอีกตัวนะครับ แอดมินจะลองไปเซตที่ พี ไอ ดี นะครับ ซึ่งพารามิเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นพารามิเตอร์ที่แอดมินเจอปัญหาบ่อยพอสมควรนะครับ ตัวนี้นะครับ พี ไอ ดี gain นะครับ ปัจจุบันเซตไว้ที่ หนึ่ง นะครับ แอดมินลองเซตที่ ห้า นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ I controller นะครับ ปัจจุบันเซตไว้ที่ หกสิบ นะครับ แอดมินลองเซตเหลือ ยี่สิบ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ แอดมินก็จะทำการ compare parameter นะครับ โดยการเอาเมาส์มาคลิกที่ parameter นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกที่ parameter แล้วก็กด compare นะครับ เมื่อกด compare ปุ๊บนะครับ ซอฟต์แวร์ก็จะถามว่า original file หรือไฟล์ต้นฉบับที่จะใช้ในการเปรียบเทียบเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ ต้องการจะเปรียบเทียบกับไฟล์ไหนนะครับ แอดมินก็เลือกมาที่อันนี้นะครับ ไฟล์นี้นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ original เป็นไฟล์ต้นฉบับของ พารามิเตอร์เซตนี้นะครับ แอดมินก็เลือกนะครับ แล้วก็ทำการ Open นะครับ แล้วหลังจากที่ทำการ Open นะครับ ซอฟต์แวร์ก็จะทำการเปรียบเทียบนะครับ หลังจากเปรียบเทียบเสร็จก็จะแสดงผล ว่า พารามิเตอร์ตัวไหนบ้างที่แตกต่างไปจาก ค่าพารามิเตอร์เดิมนะครับ สำหรับในที่นี้นะครับก็เป็นไปตามที่แอดมินลองเปลี่ยนดูเมื่อสักครู่นะครับ พารามิเตอร์ที่เปลี่ยนไปตัวแรกนะครับก็เป็น minimum speed นะครับ speed ต่ำสุดนะครับ แล้วก็ maximum speed ก็คือความเร็วสูงสุดนะครับ แล้วก็ maximum current ก็คือกระแสสูงสุดนะครับ พี ไอ ดี gain I controller นะครับ ตัวนี้ P controller นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น I controller แล้วก็ nominal voltage nominal current nominal speed แล้วก็ nominal power นะครับ ซึ่งเป็นพารามิเตอร์ที่แอดมินลองเปลี่ยน เล่นดูเมื่อสักครู่นะครับ minimum speed นะครับ เดิมทีเซตไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับ แอดมินลองเปลี่ยน ให้เป็น สิบเอ็ด นะครับ ระบบก็รายงานเป็น สิบเอ็ด ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ maximum speed ก็คือเดิมที หนึ่งพันสี่ร้อย เดิมที หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ แอดมินลองเปลี่ยนเหลือ สิบเอ็ด นะครับ Current ก็เหมือนกันนะครับ เจ็ดร้อย กว่า แอดมินเซตให้เหลือ เจ็ดสิบสอง นะครับ ก็จะเห็นความแตกต่าง P controller นะครับ เดิมเซตไว้ หนึ่ง นะครับ แอดมินเปลี่ยนเป็น ห้า นะครับ มันก็จะรายงานผลว่าณปัจจุบันคือ ห้า I controller นะครับ เดิมที หกสิบ แอดมินลองเปลี่ยนดูเหลือ ยี่สิบ นะครับ Nominal voltage ก็เช่นกันนะครับ เดิมทีเซตไว้ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ส่วนแอดมินเปลี่ยนเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ มันก็จะโชว์ผลนะครับ ที่แตกต่าง กระแสก็เช่นกันนะครับ nominal current นะครับ เดิมที สามร้อยหกสิบหก แอดมินเซตให้เหลือ สองร้อยหกสิบหก นะครับ ก็จะเห็นความแตกต่าง นะครับ ส่วน nominal speed นะครับ เดิมที หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ แอดมินเซตให้เหลือ หนึ่งพันกับห้าสิบห้า ครับ nominal power นะครับ เดิมที สี่ร้อย นะ แอดมินเซตให้เหลือ สามร้อย นะครับ สำหรับผลของการ compare นะครับ เราก็สามารถที่จะส่งไปปริ้นได้นะครับ ซึ่งก็จะสามารถปริ้นออกมาทางเครื่องปริ้นหรือว่าปริ้นออกมาเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ก็ได้นะครับ หรือจะทำการ Export ออกไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการที่จะเก็บค่าไม่ต้องการเซฟไว้นะครับ ก็ทำการ close นะครับ จากตัวอย่างที่ผ่านมานะครับ จะเห็นว่าฟังก์ชันนี้เป็นอะไรที่มีประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับ เนื่องจากว่าโดยทั่วไปนะครับ ตัว drive หรือ อินเวอร์เตอร์เนี่ยจะมีพารามิเตอร์ค่อนข้างเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นการไล่หาว่าตัวไหนเปลี่ยนไปโดยไม่มีตัวช่วยเนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น drive ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น drive ของ ABB นะครับ ซึ่งก็จะมีพารามิเตอร์หลายกลุ่มด้วยกันนะครับ ก็จะมีกลุ่ม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า นะครับ ซึ่งเป็นพารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับการมอนิเตอร์นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีพารามิเตอร์กลุ่มต่างๆนะครับ start stop นะครับ reference select นะครับ relay output analog input digital output limit นะครับ วิธีการ start stop นะครับ การเซตค่า decelerate accelerate นะครับ แล้วก็พารามิเตอร์กลุ่มอื่นๆนะครับ ซึ่งก็มีหลายกลุ่มมากนะครับ รวมถึงกลุ่มที่มีความสำคัญอื่นๆ เช่น พี ไอ ดี นะครับ encoder นะครับ การเซตเบรก หรือแม้แต่กระทั่งการเซตฮาร์ดแวร์นะครับ และก็การเซตพารามิเตอร์เกี่ยวกับตัวมอเตอร์นะครับ ซึ่งก็จะมีพารามิเตอร์เยอะมากนะครับ หลายร้อยตัวมากนะครับ เพราะฉะนั้นหากไม่มีตัวช่วยก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก สำหรับเนื้อหาที่ผ่านมานะครับ แอดมินก็ guideline สำหรับคนที่คุ้นเคยกับซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ไม่คุ้นเคยกับซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ แอดมินก็จะแนะนำวิธีการตั้งแต่เริ่มต้นคร่าวๆให้ดูนะครับว่าเริ่มต้นเลยจะเริ่มต้นยังไงสำหรับเจ้าซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ ก็มีชื่อว่า DriveWindow นะครับ หลังจากที่ทำการติดตั้งเสร็จนะครับ ก็จะมีไอคอนโชว์บนหน้าจอดังนี้นะครับ เมื่อต้องการที่จะเปิดซอฟต์แวร์นะครับ ก็ดับเบิลคลิก แล้วหลังจากที่เราทำการ ดับเบิลคลิกนะครับ ซอฟต์แวร์ก็จะโชว์หน้าต่างเล็กๆ ตรงนี้ให้เห็นนะครับ ซึ่งถ้าหากเราไม่ได้ต่อกับไดร์อยู่ เราไม่ได้ออนไลน์อยู่นะครับ เราก็ไฮไลท์มาที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ กดโอเคนะครับ ซึ่งก็จะโชว์ว่า drive not found ซึ่งหมายความว่าเราไม่ได้ออนไลน์อยู่นะครับ เราก็กดโอเค หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการดูพารามิเตอร์ที่เรา backup ไว้นะครับ ของเครื่องจักรแต่ละตัวนะครับ เราก็ไปเปิดที่นี่นะครับ เลือกที่พารามิเตอร์แล้วก็ Open นะครับ หลังจากนั้น นะครับ ซอฟต์แวร์ก็จะให้เราทำการเลือกไฟล์ที่เราเซฟไว้นะครับ ว่าเราต้องการดูตัวไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมคลิกตัวนี้นะฮะ ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ เมื่อดับเบิลคลิกนะครับ รูปร่างหน้าตาของซอฟต์แวร์ก็จะโชว์ตรงนี้นะครับ เราก็มาเปิดที่พารามิเตอร์นะครับ แล้วเมื่อเราทำการไฮไลท์ที่พารามิเตอร์แต่ละกลุ่มนะครับ ด้านขวามือนี่ก็จะโชว์รายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ว่าพารามิเตอร์ในกลุ่มนี้มีกี่ตัวและอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับสำหรับท่านที่ไม่คุ้นเคยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ซึ่งแอดมินก็คงขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในตอนถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ